อยากสูงว่างั้น แล้วก็มาใส่บนมิวนะ ให้ข้าวโตนะครับ เร่งเร่งโตนั่นแหละ อืม ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเหมือนกันนะครับ ผมเรียกว่าปุ๋ยแล้วกันนะ เออ เพื่อความง่ายนะฮะ แล้วก็มา enchant ชุดเกราะนะฮะ ให้มันอึดขึ้นนะครับ อืม ให้ผมอึดขึ้นนั่นแหละนะ จะได้ลุยอะไรง่ายขึ้นนะฮะ แล้วก็มาฟาร์มเลเวลนะครับผม ฟาร์มกระดูกนั่นแหละ อืม ให้ เอ็น พี ซี มันขยายเพิ่มนะฮะ หลังจากที่ตายไปเมื่อกี้ก็อุยกิก็หายหมดนะฮะ แล้วก็วิชาหูรูปแบบก็หายด้วยนะครับ มันหายหมดเลยนะ ไปนะครับ ฟาร์มใหม่ก็ได้นะครับ ไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะฮะ มีฟาร์ม monster แล้วนี่ ง่ายๆนะก็มาปลูกต้นไม้นะครับ ทุกคนเห็นอยู่แล้วแหละ ผมพูดช้าไปนิดหนึ่ง แล้วก็มา enchant ดาบนะครับ ให้มันตีไกลขึ้นอีกนิดนึงนะครับ อืม